สวัสดีต้อนรับนะคะ สวัสดีต้อนรับทุกคนเลย วันนี้อยู่กับบรรยากาศส่งรถค่ะ ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ กับช่องของวาเลนเลยนะคะ ทุกท่านค่ะถ้า เอฟ ซี ที่กำลังเข้ามานี่คือบรรยากาศนะคะ ในไลฟ์สดๆเลยนะคะ ก็ขอต้อนรับ เอฟ ซี จากทุกพื้นที่เข้าสู่ช่องของวาเลน วาเลนฟอร์ดที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ วาเลนเตรียมแต่งรถเบิกรถใหม่มาเตรียมส่งมอบรถกันเลยนะคะ ต้องบอกว่ายามเย็นแบบนี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี นะคะที่ร่วมรับชมเข้าร่วมกันยินดีกับรถพี่โอค่ะ ตอนนี้นะคะรถของพี่โอเราเดินไปคุยกับเจ้าของรถกันหน่อยดีกว่านะคะ ตอนนี้วเลนก็อยู่กับไลฟ์สดๆในคลิปนี้ สวัสดีค่ะพี่โอสวัสดีค่ะ
ครับ ครับวาเลน
เราเจอกันในคลิปนี้ต้องบอกว่านี่คือการส่งมอบรถรุ่นอะไรคะพี่โออยู่กับรุ่นอะไรคะ
เอเวอเรสต์ครับ
เอเวอเรสต์นะคะ
ขับ ขับสี่
ขับสี่ รุ่นนี้เป็นเอเวอเรสต์รุ่นท็อปนะคะหนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท แต่สีนี้ไม่ได้เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ เป็นสีที่วเลนอะ wrap สติกเกอร์ให้ แต่เป็นสีที่พี่โอนะคะเขาเลือกเองอะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่โอหน่อย พี่โอทำไมชอบสีนี้คะ
ก็อยากให้มันดุดันเพราะสวยอยู่แล้ว
อ่า
เพิ่มความดุเข้าไปแล้วก็
เพิ่มความดุเข้าไปใช่ไหมคะ
แล้วก็มันจะทำให้ในระยะเวลานานๆมันก็จะดูไม่เก่านะ
อ๋อ นี่คือการเลือกสีที่แบบว่าจะมีความเทาที่เขาจะแบบมีความออกแบบเข้ม แล้วก็มีความแบบเหลือบฟ้านิดๆ แต่ว่าไม่ได้ฟ้าเยอะนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าสีเนี้ยทำหลังคาดำครึ่งคันเป็นดำเงา พี่โอเลือกเอง เลือกเองเลยนะคะ พี่โอก่อนอื่นจะมารับรถวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ก็
ตื่นเต้นเนาะ แล้วก็พี่โอคะไปเจอวาเลนแบบเห็นในช่องทางไหนคะ
ก็ ช่องทางในเพจ
ในเพจ
กำลังไลฟ์สดอยู่
อ้า
ก็เลยไลฟ์สดเห็นว่าเลนก็เลยรู้สึกว่าเออ
ขอบคุณค่ะ
น้องดูมีความแบบเชี่ยวชาญ
ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็แนะนำดีแล้วก็อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็คืออะไรที่เราไม่ทราบไม่รู้ก็สามารถที่จะบอก นะครับแนะนำในแต่ละจุดได้ดีมาก
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ก็จะนำคำชมนะคะคำแบบว่าภาคภูมิใจตรงนี้นะคะ ไปพัฒนาตัวเอง ไปบริการลูกค้า แล้วก็บริการพี่โอ เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ เป็นครอบครัวฟอร์ด by วาเลนนะคะ พี่โอคะพอได้เห็นวาเลนไลฟ์สดในเพจแล้ว ชอบเอเวอเรสต์เลยไหมตอนนั้นวินาทีนั้นชอบเลยไหมคะ
ก็ชอบเลยเพราะปกติแล้วเราก็ ไม่ได้มีความคิดที่จะ มาดูฟอร์ดหรอกแต่เพียงแค่ว่าพอพอมันขึ้น
อ่า
หน้าเพจ
ค่ะค่ะ
นะครับก็เลยรู้สึกว่าเออแบรนด์นี้แบรนด์อะไร
แบรนด์อะไรอยู่กับเอเวอเรสต์ค่ะ และนี่คือไทเทเนียมนะคะ wrap สีทั้งคันเลย ต้องบอกว่าพี่โอเนี่ยเขาไม่ได้มองฟอร์ดเอเวอเรสต์จริงๆนะทุกคน ตอนแรกนี่คือไม่ได้เป็นทางเลือกในใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ก็มองอยากใช้รถประเภทเจ็ดที่นั่งอยู่
ใช่ครับเป็นรถครอบครัวแล้วก็
อ่า เพราะว่า เพราะว่าอะไรพี่โอทำไมถึงอยากใช้รถประเภทเจ็ดที่นั่งขึ้นแล้วอ่ะลองเล่าความรู้สึก
ก็เวลานั่ง
เมื่อก่อนใช้อะไรเมื่อก่อนใช้อะไรอยู่
ใช้ บี เอ็ม เอ็กซ์ ห้า
อ่าแล้วมันคนละ feel กับแบบเจ็ดที่นั่งใช่ไหมพี่โออ่าอันนั้นเป็นเก๋ง
ครับ
อันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งทำไมถึงอยากใช้รถแนวประเภทนี้คะ
ก็ คือเอาไว้ลุยทางที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นทางแบบไม่เรียบ
อ่า
ได้ด้วยเพราะเราออกต่างจังหวัดด้วยแล้วก็
ค่ะ
อ่ามีบ้านสวนด้วย
นี่นะคะก็คือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะก็เดี๋ยวให้พี่นุ้มาจับพี่ขาจับกล้องให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวเลนจะขอแบบพาลูกค้านะคะรีวิวกันรอบๆเนาะอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลยนะคะได้เดี๋ยวเราจะ กลับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะอ่าต้อง กลับกล้องด้านนี้อ่าโอเค ได้ค่ะเดี๋ยววเลนนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะช่วยถือกล้องให้สักนิดนึงเราจะได้ดูกันรอบๆคันเลยนะพี่โอเขาบอกว่าไลฟ์สไตล์ต้องไปบ้านสวนทำอะไรคะมีแบบว่า
ก็ อ่าปลูกต้นไม้
อ่า
ครับแล้วก็เป็น
เสียงชัดไหม
เสียงพี่โอเบา
อ่าเสียงพี่โอเบาเดี๋ยวเลนช่วย
เป็น เป็น
โอเค
จับไมค์ให้
เป็นบ้านพักแบบ ต่างแล้วก็เป็นบ้านสวน
อุ้ย feel แบบได้พักผ่อนเนาะพี่โอเนาะจริงๆ
เวลาทำงานเหนื่อย
เวลาทำงานเหนื่อยๆงั้นบอกเรื่องการทำงานได้ไหมว่าทำงานอะไรคะ
ๆก็ อ่าเป็นขายเฟอร์นิเจอร์
อ่านี่นะเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ
ใช่
นะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับอะไรคะพี่โอ
เกี่ยวกับพวกโซฟาพวกเตียง
นี่เห็นไหมคะบอกเลยว่าขับรถเอเวอเรสต์เจ้าของกิจการเฟอร์นิเจอร์โซฟาเตียงก็คือรับรับรับทำแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าหรือว่าจริงๆส่งร้านคะ
ส่ง ก็ขายในงานเฟอร์นิเจอร์
อ่าที่
มีชื่อร้าน
ที่แบบว่าวเลนเห็นตามเมืองทองอะไรแบบนี้ไหมอ่างานบ้านและสวนงานเมืองทองนะคะอ่ะงานแนะนำชื่อร้านหน่อยค่ะเผื่อใครไปเดินเล่นในงานบ้านและสวนหรืองานเมืองทองแล้วเจออ่ะเจ้าของกิจการ
ใช่ ก็เป็น เป็นแบรนด์ ยู เอส Saint Polo
ยู เอส N
Polo
ยู เอส N Polo นะคะ
กับแบรนด์ European Smith
แบรนด์กับแบรนด์ European Smith ใครที่เดินไปนะแล้ว
แวะไปชมได้
แวะไปชมได้ European Smith กับ
ยู เอส Saint Polo
ยู เอส N Polo กับ European Smith นะคะในแบรนด์นี้ก็จะอยู่กับการจัดบ้านและสวนเฟอร์นิเจอร์แฟร์นะคะก็จะออกเซลล์ก็ออกบูธเหมือนกัน งั้นไม่ต่างจากวาเลเลยนะคะทั้งออกบูธทั้งออนไลน์ใช่ไหมคะ
เป็นเซลล์
อ่าแต่ต่างกันตรงที่วาเลนไม่ใช่เจ้าของกิจการค่ะพี่โอเจ้าของกิจการค่ะก็ขอให้คันนี้นะคะขับขี่ปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เฮงๆค่ะเดี๋ยวเราไปวนรอบคันกันเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะส่งพี่โอกลับบ้านนะคะเป็น
อ่า แต่งอะไรบ้าง
เอฟ ซี จากที่ไหนคะ
เอ่อ ลำลูกกาปทุมธานีครับ
นี่อยู่ใกล้ๆกันนะคะต้องบอกว่ารถสวยมากวันนี้
อ่าแต่คนบ้านเดียวกับวาเลนนะ
คนบ้านเดียวกับวาเลนเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานน่ะเป็นคนที่ไหนคะ
อยู่จังหวัดตาก
นี่เด็กต่างนะคะบ้านเดียวกันค่ะ
บ้านเดียวกันบ้านเดียว
แล้วก็เดี๋ยวรีวิวก็ดูรอบๆคันกันเลยพี่โอถูกใจไหมวันนี้
ถูกใจมากครับ
สวยเนาะ
สวย
คือ
เข้ม
ดูเข้มใช่ไหมเนาะพี่โอเนาะ
ดุ
สีมันเข้มนะ อันนี้ติดฟิลเตอร์
สีแบบมีความแบบเข้มนะคะสีจริงจะเข้มกว่าในคลิปในไลฟ์สดนะคะ เอฟ ซี ร่วมกันยินดีกับรถพี่โอได้เลยคันนี้นะคะพี่โอจะนำไปโลดแล่นใช้อยู่ที่ลำลูกกาปทุมธานีมาออกรถกับวาเลนที่ฟอร์ดเกษตรแล้วตื่นเต้นเนาะพี่เนาะ
ครับ
รถคันจริงสวยกว่าในรูปไหม
สวยกว่าเพราะว่าแสงจะไม่เหมือน
แสงจะไม่
อืม
ครับกล้องกล้อง
เหมือนเนาะ
กล้องมันจะสว่าง
กล้องกล้องมันจะสว่างกว่าแต่ถ้าเป็นตัวจริงเนี่ยก็จะ
ค่ะ
เข้ม
ดูสีจะเข้ม
อ่า
เข้มกว่า
ทำให้ character ของรถคันนี้ดูเข้มเนาะพี่เนาะอ่าใครอยากได้รถที่มีมาเท่ๆเข้มๆสปอร์ตต้องที่ไหนคะพี่
อ่าฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับวาเลนครับ
นี่ขอบคุณค่ะ งั้นวเลน
แนะนำดีมาก
หรอถูกใจนะพี่โอนะ
เออ
แนะนำดีมากน้องน่ารักนะครับแล้วก็บริการเป็นกันเอง
มีคนบอกว่าปกติพี่โอไม่ออกกล้องเลย
อ่ามีคนแซวมาในไลน์อ๋อแสดงว่าต้องมีทีมงานดูอยู่เหมือนกันนะคะค่ะก็ให้กำลังใจวเลนเยอะมากเลยนะคะก็วเลนเองก็ขอให้รถคันนี้นะคะขนเงินขนทองนะกิจการพี่โอยิ่งรวยๆอย่าลืมนะคะไปเดินเมืองทองแฟร์หรือเฟอร์นิเจอร์แฟร์ต้องเจอกับบูธของพี่โอเลยนะคะ
เออ เอ๊ะ
ไปเจอกันได้ครับ
ค่ะงั้นวันนี้เราร่วมกันยินดีกับรถคันใหม่ป้ายแดงพี่โอกันร่วมกันส่งออกเดินทางกันวเลนไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราส่งพี่โอขอบคุณนะคะพี่โอค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราก็เดินทางปลอดภัยอันนี้นี่จะมุ่งกลับบ้านเลยไหมคะพี่
ครับบ๊ายบายครับ ครับขอบคุณครับ กลับบ้านเลย
น้องกลับบ้านเลยงั้นเดี๋ยวพี่แฟนแฟนพี่โอเชิญเลยค่ะสวัสดีต้อนรับด้วยนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเรียบร้อยเพราะว่าเราชำระอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่างออกได้เลยนะคะออกเดินทางเดี๋ยววเลนจะบอกเลยว่ามีอะไรโทรหาวเลนได้ตลอดนะคะโทรหาวเลนได้ตลอดเลยนี่ค่ะอ่าปรับเบาะให้ได้ระดับก่อนนะคะ ปรับเบาะแล้วก็คาด belt นะคะเรียบร้อยปรับระดับให้ได้แบบ อ่าเดี๋ยวพี่เขาปรับปรับระดับจากการเรียนเมื่อสักครู่มีเจ้าหน้าที่ผลิตภัณฑ์มาสอนการใช้งานนะคะก็ถือว่าตอนนี้นะคะเราร่วมกันส่งในบรรยากาศไลฟ์สดๆเลยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะออกเดินทางขอบคุณค่ะนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศความรู้สึกนะคะที่บอกได้เลยว่าวเลนตื่นเต้นไปกับลูกค้าด้วยค่ะเพราะว่ารถ Everest นะคะไทเทเนียม สี่คูณสี่ นะคะถูกนำมา wrap สติกเกอร์เป็น two-tone แล้วก็เก็บรายละเอียดโครเมียมทั้งคันเลยจากที่เป็นกระจกมองข้างโครเมียมมือจับโครเมียมคิ้วขอบกระจกโครเมียมนะคะถูก wrap เป็นหลังคาดำครึ่งคันเป็นรถรุ่นท็อปที่มีซันรูฟด้วยนะคะแล้วก็มีไฟหน้าที่สวยมากๆเลยกับ Matrix แอล อี ดี ลูกแก้วสองดวงเดี๋ยวรถจะเตรียมออกเดินทางร่วมกันยินดีกับ เอฟ ซี พี่โอลำลูกกาปทุมธานีได้เลยนะคะสำหรับวาเลนก็เราจะร่วมกันส่งมอบคันนี้กันแล้วค่ะตอนนี้รถจะเตรียมขับออกแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าสวยมากจริงๆเลย อยากได้รถนะคะ แบบคันนี้นะคะ แคปรูปแชท inbox ทักหาวาเลนฟอร์ดได้เลยนะคะ วาเลนจะได้ดูแลให้กับ เอฟ ซี ให้สวยให้สปอร์ตให้เท่เหมือนคันของพี่โอคันนี้เลยค่ะ ออกเดินทางแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นการส่งมอบยามเย็นเลยที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์กับวาเลนนะคะ วาเลนก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็อวยพร เอฟ ซี ไปแล้วว่าให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆในไลฟ์นี้เลย ใครอยากมารับมอบรถกับวาเลนที่เกษตรนวมินทร์หรืออยากจะให้วาเลนบริการขึ้นสไลด์ไปส่งมอบก็ทำได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าวาเลนมีบริการไฟแนนซ์มีบริการส่งมอบรถให้ถึงที่บ้านนี่ออกไปแล้วค่ะ รถเอเวอเรสต์นะคะเจ็ดที่นั่งนะคะ ขับออกจากศูนย์จากโชว์รูมส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงไปเรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของการทำงานในวันนี้นะคะ กับวาเลนที่แบบ ทั้งวันเลยแล้วก็มีความสุขจริงๆนะคะ เป็นการทำงานทั้งวันที่เราบอกเลยว่าได้รถแบบสวยๆไปแบบนี้นะคะวาเลนนี่แบบมีความสุขเลยยิ้มเลย แล้วก็ เอฟ ซี ก็มีแบบคำชมมานะคะ เราก็ใจฟูเลยนะคะ ทักหาวาเลนได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า แปด สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า แปด สอง สี่ เบอร์วาเลนเบอร์นี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะในไลฟ์นี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับวาเลนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี จากทุกจังหวัดเลยที่คอยทักทายแล้วก็คอมเมนต์มากันนะคะ วันนี้นะคะมีความสุขจริงๆนะคะ จากการบริการการตกแต่งรถผลงานเบื้องหลังการทำงานแล้วเราก็ใจฟูนะคะ มีความสุขเลยนะคะ วาเลนเองก็ถือว่าเป็นการเลิกงานกลับบ้านด้วยหัวใจที่อิ่มเอม เพราะว่าส่งมอบรถใหม่ ส่งมอบรถป้ายแดงเอเวอเรสต์ในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ กับรถพี่โอไปเรียบร้อยก็มีแคมเปญมีโปรโมชั่นในเดือนนี้ทักแชท inbox กันมาได้นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ หลายๆรุ่นหลายๆโปรหลายๆแคมเปญเลยนะคะ ก็ทักมาสอบถามไม่ว่าจะโทรมาหรือว่าแชท inbox หรือว่าจะมาหาวาเลนที่เกษตรนวมินทร์นะคะ ก็มาดูรถจริงนะคะ นัดหมายมาพูดคุยวาเลนก็จะเสนอรายละเอียดเสนอโปรโมชั่นให้ แล้วก็พี่ๆสามารถเลือกโปรที่ถูกใจได้ไม่ว่าจะเป็นโปรแต่งหล่อๆแต่งครบเลย หรือจะเป็นโปรส่วนลดหรือเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษนะคะ อยากจะได้โปรรถกระบะเรนเจอร์ อยากจะได้โปรรถกระบะเอเวอเรสต์เจ็ดที่นั่ง อยากจะได้ส่วนลดดอกเบี้ยหรือว่าของแต่งอุปกรณ์แต่งเข้ามาคุยกันค่ะวาเลนจะได้นำเสนอให้ได้ตรงใจนะคะ วันนี้นี่คือภาพบรรยากาศสดๆของการทำงานจริงๆนะคะ เรียกว่าเป็นทั้งวันที่มีความสุขเลยนะคะ เป็นทั้งวันที่มีพลังใจดีๆ มีกำลังใจดีๆจาก เอฟ ซี จากลูกค้าที่มารับมอบรถแล้วก็ให้วาเลนดูแลส่งมอบรถนะคะ ใครที่บอกเลยว่าติดตามตัวตนของวาเลนกับการทำงานของวาเลนนะคะ ที่เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ก็อย่าลืมค่ะ เข้ามาให้กำลังใจติดตามผลงานกัน แล้วก็ทักมาถามโปรโมชั่นในแต่ละรุ่นได้นะคะ วันนี้วาเลนขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ บรรยากาศการทำงานที่ <laughs> มีความสุขสนุกสนานกันไปและใจฟูจ้า เดี๋ยวเดินเข้าไปเดินเข้าไปในโชว์รูมนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงด้านในแล้วนะคะ เข้ามาถึงข้างในโชว์รูมแล้วเพื่อที่เดี๋ยวจะขอปิดไลฟ์จบไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้วาเลนยังต้องมีการปฏิบัติงานต่อในการไปส่งเอกสารจากการส่งมอบรถเสร็จเรียบร้อยนะคะ พอส่งมอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยวาเลนต้องมีการไปส่งเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ ส่งมอบรถเสร็จแล้วไปส่งเอกสารงานธุรการต่อไปแล้วนะคะวาเลนจะได้มาทำงานที่โชว์รูมในวันพรุ่งนี้อีกฝากติดตามผลงานในคลิปวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วาเลนเข้ามาที่โชว์รูมที่ออฟฟิศจะมีคันไหนจะมีรุ่นไหนที่เตรียมเบิกรถใหม่ เตรียมจัดไฟแนนซ์เตรียมแต่งเพื่อส่งมอบพรุ่งนี้มาเจอกันในคลิปในไลฟ์สดอีกค่ะ บรรยากาศของวันนี้ฝากถูกใจฝากติดตามแล้วก็ทักมาถามโปรโมชั่นกันได้กับช่องวาเลนฟอร์ดบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ